สวัสดีค่ะพี่น้อง โดนตัวจะได้มาบ้านพี่น้องเลย บรรยากาศฝนก็ตกริน ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กจ้า บรรยากาศอยู่บ้าน มีแต่หญ้าพี่น้อง โดนๆได้กลับเที่ย หลังบ้านพ่อใหญ่เลามาเอาหญ้าออกมื้อนึง อัน ผักตำนินคุ้ม ผักตำนินคุ้ม หลังบ้านก็ได้ คืออยู่พี่น้อง หน้าฝนทั้งเบิ่งบ่ได้เลย คือเราบ่ค่อยได้อยู่เนาะ ปีหนึ่งกลับเที่ยสองเที่ย บางครั้งได้กลับเที่ยเดียวปีหนึ่งก็ได้ ก็สิมีฝนปรอยๆจ้ะพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้า ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ พาเดินเบิ่งรอบบ้านจ้า หญ้าฝนมาฮกคักฮกแน่พี่น้อง บ้านจ้า พ่อใหญ่เลามาดึงตอนเช้านี้ ดึงหญ้าคุ้ม หญ้าเคีย อันผักตำนินเต็ม ฝั่งนี้มันบ้านพี่น้องกัน บ้านป้า ติดกัน เพิ่นได้อยู่บ้านก็เบิ่งสะอาดกว่ากันอยู่ บ้านยายต่อมดูว่ามันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคักนะ ขนาดพ่อใหญ่เลาดึงออกเด้ หลังบ้าน ดึงออกมื้อเช้านี่ ยังบ่ทันได้แห้งอยู่ ยังสดๆอยู่ นี่ก็หว่านไฟ ต้นหว่านไฟ ดอกมันกินกับซุปหน่อไม้นะพี่น้อง เป็นดอกอีกตัวนี้แหม อุ้ย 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 คุณพี่น้อง อุ้ย แซ่บแซ่บแบบเนี้ย กินกับซุปหน่อไม้ นี่มันอยู่ทางแดนฝั่งแม่ป้า ป้าขอดอกหว่านไฟกินแหน่เด้อป้า ไปทางใดบุป้าก็ได้ อุ้ย เอาไปกินกับป่นปลา อุ้ย ป่นปลาก็แซ่บ หมกหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง พู้นน่ะ อย่างงาม อุ้ย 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 อ่อน ของบ้านเฮาหากินยากยาก ตลาดก็ได้ มันสิมีแต่ช่วง 3 โมงแลง ตลาด เฮาก็ไปล้างดี กินพี่น้อง หอม หอม ห่วยๆอยู่ หอม ดอกหว่านไฟ เดี๋ยวอันยายต่อมพาไปเบิ่งฝั่งพุ้น ที่แม่นบ้านเฮาคักแน่ก็ยังฝนพอปล่อยๆ หญ้าท่วม หน้าฝนมันก็เป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง จักสิเอาอันใดมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คิดฮอดคิดถึง ทักทายเพื่อนๆ จ้า อันหน้าฝน หญ้าเบิ่งก็บ่ได้ ท่วมพุ้น ท่วมฮอดเฮือนหลังนั้น ก็บ่มีเงินมาต่อเติม ทันบำรุงขึ้นอยู่ หาเงินมันหมานๆ ก่อน มันหมานก็ได้มาเฮ็ดใหม่ บรรยากาศ โอ้ย รอบบ้านพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าเบิ่ง หน้าฝนมันก็จั่งซี้แหละเนาะ หน้ายามไร่ยามนาเนาะ หน้าฝน หน้าก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะพี่น้อง ทักทายพอให้หายคิดฮอดคิดถึงเนาะจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศหน้าฝนจ้า หน้าแล้งก็แปนจังป้างอยู่ หน้าฝนก็จั่งซี้แหละพี่น้อง หญ้าก็สิท่วมบ้านแน่ ทักทายพอหายคิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆ จ้า เอาแล้วก็ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า แต่ก็อย่าฟ้าวลืมยายต่อมเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมจุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อจ้า